สำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้ว สับว่าอิมาหังภควาตะภาวังตุมหากังปริจฉามิ ซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับท่านที่นักปฏิบัติเพื่อความดี จะเป็นพระก็ตาม เป็นเณรก็ตาม อุบาสกหรืออุบาสิกาก็ตาม จำถ้อยคำนี้ไว้ให้มันดี จำแล้วจิตก็ต้องคิดต้องทำตามด้วย คำว่ามอบกายถวายชีวิต นั่นหมายถึงว่ายอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสั่งก็ได้แก่ศีล คือวินัยก็ดีศีลก็ดีเป็นคำสั่งที่พระพุทธเจ้า ให้ทรงละเว้นจากความชั่วเบื้องต้น อันนี้ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ทางภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ตั้งใจไว้ให้มั่น ว่าถ้าเราละเมิดศีลมันเป็นของไม่ดี เป็นปัจจัยเกิดความเร่าร้อน ที่ประการหนึ่ง รากเหง้าของกิเลส ก็ได้แก่ความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ดี หรือว่าความโลภ อยากจะมีทรัพย์สินเพิ่มพูนทรัพย์สินให้มากมายก็ดี ความโกรธความพยาบาทจองร้างจองผลาญซึ่งกันและกันก็ดี หรือว่าหลงตัวเราจะไม่ตายหลงตัวเราเป็นคนดีไม่ใช่คนเลวก็ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงให้เราละเสีย ฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย ที่ประกาศตนว่าอิมาหังภควาตะภาวังตุมหากังปริจฉามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงพยายามอดกลั้น ความรักในระหว่างเพศหรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ความโลภอยากจะร่ำรวย ความโกรธความหลง คำว่าอดกลั้นนี่หมายความว่าทำจิตเป็นสมาธิได้แก่อารมณ์เป็นฌาน ฌานโลกีมีอำนาจแค่อดกลั้นเท่านั้น อันดับต่อไปเมื่ออดกลั้นได้แล้วก็พยายามห้ำหั่นกิเลสทั้งสามรายการที่เรียกว่าสี่ข้อนี้ ราคะกับโลภะโลภะมีสภาพอันเดียวกัน ที่ผมพูดแยกออกไปก็เพื่อความเข้าใจเท่านั้น พยายามห้ำหั่นไม่ให้มันหมดสิ้นไป จงทำตัวทำใจให้ประกอบไปด้วยความสุขในด้านของความดี หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะไม่ลืมบทข้อนี้ ซึ่งว่าแทนที่เราจะว่าเป็นประเพณีนะมันเสียเวลาเปล่า ชีวิตของเราล่วงไปล่วงไปทุกวันทุกวันไม่ใกล้ความตายเข้ามาทุกที ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงทรงไว้ซึ่งความดี สิ่งใดที่มันชั่วมาแล้วก็ให้มันแล้วกันไป อย่ารื้อฟื้นคืนมันขึ้นมาเพราะความชั่วมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้ประณามท่านใดท่านหนึ่ง เพราะขึ้นชื่อว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่ไม่เคยทำความชั่วไม่มี เวลานี้เราเข้ามาอยู่ในเขตขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเขตของความดีเราก็ควรจะทรงความดีให้เต็มภาคภูมิ นี่อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่นักปฏิบัติ ที่จะทำได้ดีจริงๆเนี่ยเขาไม่ลืมคำนี้ ให้คำนี้มันก้องอยู่ในจิตทุกเวลา ในเมื่อมันก้องแล้วเขาก็จับจริยาอารมณ์ของจิตว่ามันชั่วตรงไหน จิตจะมีความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือเปล่า จิตเรามีความโลภหรือเปล่า จิตเรามีความโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลาญบุคคลอื่นหรือเปล่า จิตเรามีความหลงในความประพฤติชั่วของในตัวของเราที่เข้าใจว่าเราประพฤติดีหรือเปล่า ทุกวันนี้เราคอยจับดูอารมณ์ของจิต ตามพระบาลีที่กล่าวว่าอัตนาโจทยตานัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าจงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองไว้เสมอ อันนี้เราคิดหรือเปล่าหรือคิดว่าเราดี ถ้าเราคิดว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเมื่อนั้น ต่อจากนี้ไปก็จะพูดถึงอานาปานุสติกรรมฐาน เวลานี้เรากำลังศึกษาอานาปานุสติกรรมฐาน และสิ่งที่ผมพูดมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาไม่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า บางท่านจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวไม่ข้องกันเลยแต่ความจริงมันเกี่ยว มันเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงที่ว่าถ้าเราทรงอานาปานุสติกรรมฐานได้ กรรมฐานนี้มีนิมิตเครื่องหมายโดยเฉพาะลมหายใจเข้าออก นั่นลมหายใจเข้าออกนี่ส่วนมากคนเราเกิดมาแล้วไม่ได้สนใจกับลม เพราะว่าร่างกายมันทำงานของมันเป็นปกติ ถ้าหากว่าเราไปสนใจกับลม ถ้ารู้ลมเข้าลมออกอยู่เป็นปกติ อารมณ์แห่งความหลงในกามคุณห้ามันก็ไม่มี อารมณ์มันมีความหลงไปในเรื่องของความโลภมันก็ไม่มี มันจะหลงอยู่ในความโกรธความหลงมันก็ไม่มี เพราะจิตมันติดงานคือรู้ลมเข้าลมออก เป็นอวจิตของท่านเป็นฌานสมาบัติ เมื่อฌานสมาบัติเกิดขึ้นปัญญามันก็เกิด เพราะได้โปรดทราบ ที่ไม่สามารถจะทำปัญญาให้ดีขึ้นได้เพราะใจของท่านไม่เป็นสมาธิ ปัญญาที่มันดีขึ้นได้มีอะไร ที่เราจะรู้ปัญญาดีปัญญาชั่ว ก็เอาจิตของเราเข้าไปวัดกับอารมณ์ของพระโสดาบัน ความจริงเรื่องนี้เราพูดย้ำกันไปย้ำกันมาฟังกันทุกวัน ผมเห็นว่าเป็นของไม่ยากสำหรับคนดี แต่เป็นของหนักสำหรับคนเลว โปรดจำไว้ด้วย ว่าคำว่าพระโสดาบันเป็นของไม่ยาก เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาก็ได้พูดเรื่องของพระโสดาบัน วันนี้เราย้อนถอยหลังไปสักนิดหนึ่ง ว่าเวลานี้เราทรงความเป็นพระโสดาบันได้แล้วหรือยัง หรือว่าจิตของเรายังวุ่นวายอยู่กับความชั่ว คนที่ยังมีอารมณ์จิตไม่วุ่นวายกับความชั่วนั่นก็คือพระโสดาบัน ถ้าโสดาบันมีอะไร นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์โดยไม่สงสัยในคำสั่งสอนของท่าน มีศีลห้าเป็นมีศีลห้าบริสุทธิ์ จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ยอมรับนับถือกฎของธรรมดามากขึ้น หมายความว่าความหวั่นไหวในโลกธรรม8ประการมีน้อย ใครเขาจะด่าจะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ใครเขาจะชมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา อะไรก็ตามมันมาก็ธรรมดาไปหมดความหวั่นไหวของพระโสดาบันยังมีอยู่บ้าง แต่ว่าพระโสดาบันก็มีความอิ่มใจ ที่คิดว่าเราเกิดแล้วในชาตินี้ไม่เสียที่เกิด ที่เราสามารถจะรวบรวมความดีไว้ได้คือหนึ่งสกายทิฏฐิแบบเบา ก็ได้แก่ไม่เมาในชีวิตคิดว่าเราจะต้องตาย เมื่อเราจะต้องตายก็ต้องหาทางสร้างความดี ใช้ปัญญาพิจารณาคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ จนกระทั่งมีความเข้าใจไม่สงสัย อย่างนี้เรียกว่าเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ เมื่อไม่สงสัยก็ตัดใจตรงลงเฉพาะด้านของความดีคือมีศีลบริสุทธิ์ เฉพาะฆราวาสมีศีลห้าบริสุทธิ์ สมณเณรมีศีล10บริสุทธิ์ พระมีศีล227บริสุทธิ์ จิตมีความรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดไว้อย่างเดียวว่าตายคราวนี้จุดที่เราจะพึงไปนั่นเราต้องการพระนิพพาน อารมณ์ขั้นต้นของพระโสดาบันเพียงเท่านี้มันยากนักหรือ ในความจริงสำหรับคนชั่วยาก สำหรับคนดีไม่ยาก เพราะว่าคนชั่วน่ะจะสอนยังไงก็ตามก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ฟังแล้วก็ฟังเฉยๆมีความทะนงตนคิดว่าตนเป็นคนดีเป็นปกติ ไม่ได้มองความชั่วของตัว ทีนี้สำหรับการที่เราจะทำให้ศีลบริสุทธิ์นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราทำยังไง เวลานี้เราเจริญอานาปานุสติกรรมฐาน เราก็ไม่ต้องไปสนใจกับอะไรใช้อานาปานุสติกรรมฐานเป็นวิปัสสนาญาณเครื่องควบคุม อานาปานุสติได้แก่การนึกถึงลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าจะภาวนาก็ภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ อันนี้เป็นความต้องการของเราที่จะสร้างความดี ขณะที่เราภาวนาว่าพุทโธ เมื่อรู้ลมหายใจเข้าออกปัญญามันเกิด ทำไมจึงว่าปัญญาเกิดเพราะจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิปัญญามันก็เกิด ถ้าปัญญาของพวกท่านทั้งหลายไม่เกิดก็แสดงว่าจิตของท่านไม่มีสมาธิ ถ้าจะถามผมว่าจิตเป็นสมาธิอันดับไหนปัญญาจึงเกิด ก็ต้องขอตอบว่าตั้งแต่ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ไม่ว่าสมาธิจุดไหน ปัญญาเกิดทั้งหมด นี่ถ้าปัญญาเราไม่เกิดก็แสดงว่าจิตไม่เป็นสมาธิ อันนี้ต้องจำนะครับ การศึกษามีวัดเราแห่งเดียว ที่รับฟังคำสอนเป็นปกติ แต่ถ้าว่าเป็นที่น่าเสียดายอยู่นิดหนึ่ง บางทีเรารับคำสอนกันมากเกินไป จนกระทั่งมีใจหยาบไม่มีความรู้สึกละอายในความชั่ว นี่ถ้าอารมณ์ใดๆถ้ามันเป็นความชั่วมีอยู่เราก็นึกถึงตรงนี้นะครับ นึกว่าเราเลวจริงๆนะ เหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำแต่ไม่รู้คุณของน้ำนกที่จับอยู่กับต้นไม้ก็ไม่รู้คุณของต้นไม้ ว่าต้นไม้เป็นที่อาศัยให้ความสุขสำหรับนก น้ำเป็นที่อาศัยให้ความสุขสำหรับปลา แต่นกกับปลาก็มีจิตหยาบมีจิตเลวไม่ได้รู้สึกถึงคุณของต้นไม้และน้ำชั้นใด สำหรับคนที่มีจิตเลวก็เช่นเดียวกัน อยู่กับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเป็นปกติ แต่ว่าไม่สามารถจะทำจิตเป็นสมาธิไม่สามารถจะทรงความเป็นพระโสดาบันได้ ก็รู้สึกว่าจะเป็นที่น่าตักใจ ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเลวเต็มที ความเป็นพระไม่มีความหมาย ความเป็นเณรไม่มีความหมาย ความเป็นอุบาสกอุบาสิกาไม่มีความหมาย เรามาพูดกันถึงคนที่มีปัญญา เวลาเขาจับลมหายใจเข้าหายใจออก เขาก็จะนั่งคิดว่าร่างกายของเราอยู่ที่ทรงอยู่ได้ ก็เพราะอาศัยผัสสะอาหาร อาหารคือลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นสำคัญ สำหรับกวลิงเวลาหารอาหารคือคำข้าวก็มีความสำคัญ มโนสัญเจตนาหารอาหารที่เราต้องการตามอารมณ์ของใจก็มีความสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือลมหายใจ ถ้าเราหายใจเข้าแล้วเราไม่หายใจออกมันก็ตาย หายใจออกแล้วเราไม่หายใจเข้ามันก็ตาย นั่งมองดูชีวิตตามความเป็นจริง ว่าความตายนี่มันอยู่ที่ปลายจมูกของเราเท่านั้น มันไม่ได้อยู่ที่ไหนวันเวลาที่มันจะตายบอกไม่ได้ว่าเมื่อไรกันแน่ นี่เราจะปล่อยชีวิตของเราตอนนี้ให้มันตายไปโดยการไร้ประโยชน์คือไม่สร้างความดีมันจะเป็นการสมควรไหม การที่เราไม่สร้างความดี เราสร้างความชั่วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ในเมื่อชาตินี้เราทุกข์ชาติหน้าเราจะสุขได้ยังไง วันนี้เราเลววันพรุ่งนี้มันจะดีได้ยังไง ว่าใครก็เห็นเราว่าวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้ใครก็เห็นหน้าเราเขาก็คิดว่าเราเลวอยู่นั่น เป็นอันว่าเราก็ประณามตัวเราเอง คอยจับจุดที่ศีลศีลของเราบกพร่องไหม จับจุดที่กามคุณกามคุณของเราฟุ้งซ่านไหม จับจุดที่ละโลภะความโลภเรามีความโลภไหม จับจุดที่ใจอำมหิตโหดร้ายมีความโกรธคิดประทุษร้ายคนอื่นอันนี้เรามีไหม จับจุดที่เป็นความหลง หลงว่าเราจะยังไม่ตายยังจะมีชีวิตต่อไป อยากจะเกื้อกูลกิเลสให้มันมากคิดว่าร่างกายจะทรงตลอดกาลตลอดสมัย อยากทะนงตนเป็นคนดีอยากจะดีอยากจะเด่นอันนี้มีหรือเปล่า ถ้ามีเราก็เลวนี่เป็นส่วนย่อสำหรับพระโสดาบัน แล้วก็หันเข้าไปทีว่าเอ๊ะที่เรามันจะตายแล้วนี่ หายใจเข้าแล้วเราไม่หายใจออกมันก็ตาย หรือว่าหายใจออกแล้วเราไม่หายใจเข้ามันก็ตาย แล้วเราจะทำยังไง ทำยังไงเมื่อเวลาอยู่มันถึงจะเป็นสุข เวลาตายแล้วถึงจะเป็นสุข สุขจริงๆก็คือพระนิพพานในเวลาตาย ในเวลาอยู่ที่เราจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ก็เพราะอาศัยอยู่อย่างจิตไม่ติดในโลกธรรม ไม่มีอารมณ์ของความชั่ว ความจริงในโสดาบันยังมีโลกธรรมติดอยู่มาก แล้วก็ถอยหลังไปดูโอ๋หนอ ชีวิตของเราก็ดีชีวิตของพวกคนอื่นก็ดีไม่มีการทรงตัวเสียเลย จะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ ถ้าเราคิดว่าเราจะมีอายุอยู่นาน เราก็ยังดูคนที่เกิดพร้อมเรา หรือว่าเกิดที่หลังเราเขาตายก่อนเรามีบ้างไหม ถ้ามีก็แสดงว่าชีวิตของเราก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน มันจะพลันตายเมื่อไรเราก็ไม่รู้ อันนี้จับอานาปานุสติให้ดี ที่ว่าโอ๋หนอลมหายใจนี่เป็นที่พึ่งชั่วคราวสำหรับเรา ถ้ามันไม่ทำงานเมื่อไรเราก็ตาย นี่ชีวิตของเราต้องตายแน่ แต่ถ้าว่าถ้าปกติเรามีความรู้สึกชั่ว จะชั่วตรงไหนก็ตาม เราปัจจุบันเราก็มีทุกข์ ตายจากความเป็นคนเราก็มีทุกข์ ฉะนั้นเราต้องหาความสุขขั้นต้นเสียก่อน อันดับแรกถือลมหายใจเข้าออกเป็นสำคัญ ว่าเจ้ากับเรานี่ไม่อยู่กันไม่นาน ไม่ช้าเจ้าก็ไม่ทำงานไม่ทำงานฉันก็ตาย เมื่อร่างกายมันตายแล้วฉันก็ต้องไป สู่ภพสู่ชาติตามความดีและความชั่วของฉัน แต่การสู่ภพสู่ชาติมันจะดีไม่ได้เพราะชาตินี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ ชาตินี้เต็มไปด้วยความเดือดร้อน ชาตินี้เต็มไปด้วยความกวนกวายของใจ เป็นอันว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะไม่มีความประมาทในชีวิต อารมณ์จิตของเราจะทรงไว้ซึ่งความดี เมื่อจิตของเราดี มาอยู่ในชาตินี้เราก็เป็นสุข ตายไปชาติหน้าเราก็เป็นสุข เป็นสุขตรงไหนเป็นสุขที่ว่าเรามันดี ถ้าเราทำความดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเข้ามาว่ามากล่าวมาติมาเตียนเรา ทีนี้ความดีจริงๆอยู่ที่ไหน ผู้ให้ความดีจริงๆคือพระพุทธเจ้า และความดีที่พระพุทธเจ้าให้ก็คือพระธรรม ผู้ที่นำเอาความดีคือพระธรรมมาแนะนำเราก็คือพระอริยสงฆ์ เป็นอันว่าทั้งสามจุดนี้ เราถือว่าเป็นที่พึ่งของเราเกาะติดในพระพุทธเจ้าเกาะติดในพระธรรมเกาะติดในพระสงฆ์ ความจริงมันก่อนผมก็พูดเรื่องเกาะติดมาแล้ว ติดจริงๆเกาะติดในอารมณ์อานาปานุสติกรรมฐาน ไม่ยอมให้อารมณ์ว่างจากอานาปา ไม่ยอมปล่อยให้ความชั่วส่วนใดส่วนหนึ่งเข้ามายุ่งกับจิต ถ้าความชั่วต่างๆมันจะเข้ามายุ่งไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตของเรามันติดอานาปานุสติ ติดในลมหายใจเข้าใจออกและใจมันจะคิดเรื่องอื่นได้ยังไง ถ้าเราจะทำงาน ก็จับลมหายใจเข้าใจออกเป็นพื้นฐานให้จิตทรงตัว เอางานเป็นสรณะเอางานเป็นที่พึ่ง เหมือนกับพระที่กำลังทำงานอยู่นี่ ภาณะที่เราใช้มันเก่าไปสีไม่เหมาะสม พอเห็นว่าสีไม่เหมาะสมก็จงรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นอนิจจัง ความจริงสีนี่มันดี เขาทำคนทำก่อนก็เห็นว่าสวย แต่เวลานี้มันเศร้าหมองเพราะอะไรเพราะกาลเวลาผ่านไป มันก็เริ่มใช้ไม่ได้ไม่ถูกกับกาลสมัย เราก็ต้องทำใหม่ให้มันดี แต่คำว่าดีที่เราทำใหม่มันก็ไม่ดีตลอดกาลตลอดสมัย สีเก่ามันสลายตัวได้เสื่อมได้ชั้นใดสีใหม่ก็มีสภาพแบบนั้น เมื่อสีมันเป็นอย่างนั้นร่างกายเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ช้ามันก็ทรุดมันก็โทรมมันทรุดมันโทรมไปทุกวันมันก็สีที่พ่นใหม่มันก็เก่าลงไปทุกวัน ในที่สุดสีก็ใช้ไม่ได้ชั้นใดร่างกายของเราก็เหมือนกันไม่ช้ามันก็พัง นี่เป็นอันว่า เรื่องของร่างกายแล้วก็อนาปาลมหายใจเข้าหายใจเข้าไปแล้ว แล้วเราก็หายใจออก เวลาหายใจออกแล้วเราหายใจเข้ามันไม่ใช่ลมเก่าที่ออกไปมันเป็นลมใหม่ เมื่อร่างกายของเราก็มีสภาพแบบนี้ ความจริงความตายมันมีทุกวัน เวลาการผ่านไปเพียงใดความตายปรากฏเท่านั้น แต่ที่มันอยู่กันได้ก็อาศัยสันตติคือการสืบเนื่องติดต่อ การติดต่อซึ่งกันและกันในระหว่างอาหาร สำหรับอาหารคือคำข้าวช่วยเสื่อมให้ร่างกายโตขึ้นและทรงตัว สำหรับอาหารที่มีความสำคัญคือผัสสะอาหารได้กระลมให้ใจเข้าออก เป็นการให้ชีวิตทรงอยู่ แต่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าไม่ช้ามันก็สลายตัว เมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเกาะติดศีล เกาะติดศีลจะติดได้ยังไงเกาะให้ดีจริงๆก็คือเกาะพรหมวิหารสี่ จิตมีเมตตาความรักในคนและสัตว์อยู่เสมอ ไม่คิดว่าเราจะเป็นศัตรูกับใครไม่คิดว่าใครจะเป็นศัตรูกับเรา กรุณาจิตมีความสงสารปรารถนาจะเกื้อกูลให้คนอื่นเป็นมีความสุขอยู่เสมอ เมื่อจิตมีความรักความสงสารศีลขาดไม่ได้ ต่อไปจิตมีมุทิตาอุเบกมุทิตาคือความยินเอาจิตอ่อนโยน ไม่มีอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่น เห็นใครดีเพียงใดเราพอใจเพียงนั้น ไม่ใช่อย่าไปจะไปนั่งอิจฉาริษยาความดีของบุคคลอื่น เป็นอันว่าเราพอใจในความดีของท่าน เขาดีเราพลอยดีใจด้วย ดีใจแล้วก็ทำตามเขาเห็นเขาดีเราไม่เดือดร้อนเจอคนดีเมื่อไรชื่นใจเมื่อนั้น นี่เป็นลักษณะของพรหมวิหารสี่ อุเบกขาวางเฉยต่ออารมณ์ที่เข้ามากระทบกระทั่ง จะเป็นคำนินทาและคำสรรเสริญก็ช่าง ลาภจะมีหรือไม่มีก็ช่าง ลดยศจะมีหรือไม่มีก็ช่างมันมีแล้วมันสลายไปก็ช่างมัน ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าหากว่าจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลายโดยทั่วหน้า จิตทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่ประการ เรื่องความเป็นพระโสดาบันไม่มีความสำคัญสำหรับท่าน ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เรื่องความเป็นพระโสดาบันก็เป็นของเล็กเพราะพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีความสำคัญอยู่ที่ศีล ถ้าว่าศีลของเราบริสุทธิ์ก็มีความเป็นพระโสดาบันได้ นี่ถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทางสองประการแม้ไม่มี มุทิตาอุเบกขาก็ตาม ศีลของเราก็บริสุทธิ์แล้วเพราะฉะนั้นขบรรดาท่านทั้งหลาย ที่มีความหวังดีกับตัวของท่านเอง ความจริงความดีที่เราทำเราทำเพื่อเราเพราะเรามีความสุข ฉะนั้นขอทุกท่านหวังความเป็นพระโสดาบัน ขอทุกคนจงอย่าเว้นนึกถึงความตาย พิจารณาความดีเข้าไว้ทรงพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วน เมื่อพรหมวิหารสี่ครบถ้วนทบถ้วนเพียงใดชื่อว่าท่านทั้งหลายทรงศีลบริสุทธิ์ แถมจิตอีกนิดหนึ่งว่าเราขอไปพระนิพพานเป็นที่สุด ชีวิตนี้เป็นชีวิตสุดท้ายสำหรับเรา การเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่พึงเป็นที่ปรารถนาของเรา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน พระบรรดาท่านทั้งหลาย มองดูเวลาที่จะพูดกับท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้ว ตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้าใช้อารมณ์พิจารณาหรือภาวนาก็ได้ตามอัธยาศัย แล้วให้ขออยู่ในอิริยาบถตามสบายจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ตามอัธยาศัยของท่านจนกว่าว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร